โอเคก็กราบสวัสดีครับมาพบกับช่อง Player Gamer กันแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาพาเข้าไปดูเซิร์ฟ Wan Teen นะครับ เป็นจุดเกิดใหม่นะครับผม นี่ก็จะเป็นจุดเกิดของจุดอันนี้ก็จะเป็นจุดเกิดเองใหม่นะครับ นี่นะ อันนี้ผมลงภาพดินน้ำมันนะครับไม่ต้องสนใจ นี่ เด็กใหม่จะได้รับเป็นเออ เออมือถือแล้วก็ไม้โยคุณครูนะครับแล้วก็ มีอาหารนะครับอย่างละห้าอัน แล้วก็มีรถคันนึงนะครับนี่ก็คือรถคันนี้นะครับ รถกระบะซิ่งนะครับผมกระบะซิ่งอะไรเนี่ย วันนี้ผมก็จะไปพาไปทำงานอะไรเซียงกงนะครับเป็นงานที่เข้ามาใหม่นะครับผม อย่าลืมครัดคาดเข็มขัดด้วยนะครับท่านผู้ชม ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ เออ เป็นที่งานถูกกฎหมายนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับอะไรเซียนกงครับ แล้วมันก็จะมีเป็นเส้นขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงจุดมาร์กจุดแดงนะครับผม ให้เราขี่ตามเส้นสีม่วงไปนะครับ ใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับ เด็กใหม่ที่หัดทำคลิปครับผม อยากให้เซิร์ฟดังครับ เอ้ย โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ ผมก็สู่กลางสังกูนะครับเดี๋ยวก็จะพัง เซิร์ฟนี้ก็เออ เซิร์ฟนี้ก็ฟาร์มเงินง่ายพอสมควรเอ้ย ก็ฟาร์มเงินพอใช้ได้นะครับก็ยากนิดนึง ก็ไม่เชิงว่าง่ายนะครับก็ยากๆนิดนึงกลางๆ เป็นแนว roleplay นะครับเซิร์ฟนี้ ตอนนี้มีผู้เล่นสี่สี่คนครับผู้เล่น ต้องรอตอนเย็นๆครับผู้เล่นเข้ามาเยอะครับผม โอ้ยกระตุก โอ้ เฮ้ยไอ้เหี้ย โอ้ขอโทษขอโทษในคำหยาบด้วยนะครับผม เราเป็นคนเราเป็นคนชอบแหกกฎนะครับชอบขับรถไม่ตรงเลน อ้าวตอนนี้รถผมเป็นควันขึ้นแล้วอ่ะรถผมรถผมจะพังแล้วนะครับทุกคน เออแป๊บนึงผมลืม ใครที่มักง่ายก็ขับเข้ามานะครับส่วนผมมักง่ายครับ ของในรถสามารถเออ ของในรถสามารถเก็บได้ยี่สิบกิโลนะครับ ถ้าเราจะเปิดท้ายรถแล้วก็เดินมาฝั่งนี้ครับเดินมาท้ายรถแล้วก็กด เอ แอล ที ครับกดเข้าไป แล้วก็เลือกช่องไหนก็ได้ครับแล้วก็กดเลือกครับ เนี่ย อันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ เรามีอยู่ห้าสมมติเราผมมีอยู่ห้าผมก็เอาใส่ไปห้า นี่ครับก็จะรวมกันเป็นแปด แปดชิ้นก็คือแปดกิโลนะครับการทำงานไม่ต้องสมัครอะไรนะครับ ก็เดินมาตรงนี้ครับ แล้วก็กด N รอนะครับรอ แล้วก็เดินเดินเข้ามาตรงนี้ครับกด N อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับผม ไป ต่อไปนะครับงาน ไม่ใช่งานดิ ไปที่ตลาดนะครับผม ผมให้ดูราคาตลาดด้วย จะได้รู้ไปเลย เราก็กลับไปทางเดิมนะครับท่านผู้ชม ขับ จี พี เอส แล้วก็กดสถานที่ทั่วไปครับผม รถผมใกล้จะพังแล้วผมขอ รัดเข็มขัดก่อน หรือว่ายังไงผมก็ต้องขับชน ภาพผมอาจจะกากนะครับโทรศัพท์ไม่ค่อยแรง ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ โอ้ โทษทีครับโทษที ขับรถไม่ค่อยเสียนะ เออผมลืมบอกไปครับผมจะให้ดูงาน งานก็จะมีประมาณนี้นะครับ เออ กดผิด งานถูกกฎหมายนะครับ นี่ครับก็จะมีผู้บ่าวกรรมกรครับแล้วก็มีตกตกปลาครับ แล้วก็ อันนี้ฆ่าไก่นะครับอันนี้ฆ่าวัว ตัดไม้ทำลายป่าแมงกะพรุน ขุดทองหลังบ้านอะไรพวกนี้ครับเนี่ยดูเลยครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แต่ผมพาเอา อะไรเซียงกงไปขายนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูราคา แล้วขอโทษเลย เสียงรบกวนนะครับ ลืมปิดเสียงครับ อันนี้ครับขอขอโทษจริงขอโทษขออภัยครับผม ถึงตลาดแล้วครับผม ตรงเออ ลืมเอาเข็มขัดออกแล้วไอ้เชี่ย มาอย่างนี้ครับ เราก็วิ่งขึ้นมาครับเราก็วิ่งหาชื่อ ของที่เราไปฟาร์มมานะครับวันนี้ก็จะเป็น ทับ บี ยู วาย ดูเดี๋ยวผมจะไปดู ทับ บี ยู วาย ครับผม ก็จะมีกล่องซ่อมรถห้าพัน ลำโพงอะไรเนี่ยมีหมดนะครับน้ำปงน้ำเปล่า แนะนำให้ตุนน้ำเปล่าไว้เยอะๆนะครับ นี่ครับตอนนี้ราคาสี่สิบสี่บาทครับผม ก็ขายไป ผมก็ได้มาสี่สิบเอ็ด อ่ะเออไม่ใช่ราคาสี่สิบเอ็ดครับผมพูดผิด เดี๋ยวผมไปเอาในรถผมมาขายก่อน ผมก็ได้ไม่ได้ฟาร์มเยอะนะครับ ได้มา สามร้อยยี่สิบแปดครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม